วันนี้พามาดูงานติดกล่องเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับอันนี้เป็นยี่ห้อ Beko นะครับอันนี้หลังจากที่ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายดูก่อนว่ามันติดกับอะไรบ้างนะครับ มีใช้อะไรบ้างนะครับ วันนี้ใช้กล่องของ One Tech นะครับ ก็ยี่ห้อเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะครับตัวนี้ลืมไป เป็นยี่ห้อ Beko นะครับ สายที่ต้องต่อนะครับ ก็มีสายสีเขียวก็คือต่อกับสตาร์ทนะครับ อันนี้ผมเอาเทปพันไว้เฉยๆนะครับ ก็คือปุ่มสตาร์ทตัวนี้นะครับ ต่อปุ่มสตาร์ทนะครับไอสายสีเหลืองนี่คือสายLDR LDR ต่อกับหลอด LDR บนบอร์ด เดี๋ยวผมให้ดูว่าตัวไหนนะครับ ไอสองตัวนี้มันต่อเข้าไปได้เลย มันไม่ได้ยากนะครับ สิ่งที่จะยากแล้วก็งงนิดนึงคือตัว volume ตัวนี้นะครับ volume ที่ว่าเลือก โหมดเครื่องซักผ้านะครับ เราจะปิดโปรแกรมไว้แล้วก็เราจะพ่วงสายนะครับ มันจะมีขา 1 2 3 4 5 มี 5 ขาด้วยกันนะครับ ก็ ขาที่1นะครับ ขาที่ 1 กับขาที่ 4 ขาที่ 1 ขาที่ 4 ไปที่กล่องนะครับ แล้วก็ขาที่ 1 ขาที่ 3 ต่อจ้ำพ่วงกัน ข้างในนี้มันมี 5 ขานะครับ ผม ประกอบไปแล้วนะครับ ไม่อยากจะถอดออกมาละขี้เกียจถอด <laughs> สำหรับท่านที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็ add ไลน์มาถามแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มีต่อ volume 2 เส้นนะครับ LDR 2 เส้น Start 2 เส้นนะครับ ยี่ห้อเครื่องอบผ้าก็แต่ละเครื่องก็แตกต่างกันไปนะครับ การติดตั้งอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ ลืมไม่ได้เลยอย่างหนึ่งคือสวิตช์แดงนะครับ สวิตช์แดงคืออะไร สวิตช์แดงคือตัวนี้ อันนี้คือเราต้องเจาะใส่เข้าไปเองนะครับ เพราะเพื่ออะไร เพื่อที่เวลาที่ลูกค้าเปิดฝาแล้วเนี่ย มันจะต้องปิด เมื่อปิดแล้วมันจะทำงานอัตโนมัตินั่นเองนะครับ อันนี้สวิตช์แดงนะครับ มาดูตรงกล่องนิดนึงนะครับ จากเมื่อกี้เดินจากกล่องเดินจากแผงมาละนะครับ มาดูที่กล่องนะครับSW2 ตัวนี้นะครับ SW2 คือตัวนี้เป็นของ LDR นะครับ LDR มาต่อ SW2 นะครับ สายไฟ 2 เส้นที่ต่อ volume นะครับ เอามาแยกกันแบบนี้นะครับ เส้นหนึ่งไปเข้าที่ in 220 อีกเส้นหนึ่งไปเข้าที่ out นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือตัว LDR ก็ต่อตาม LDR ได้เลยนะครับ แล้วก็แจ็คเส้นสีเขียวคือ start นะครับ start แค่นี้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ มันก็อยู่ที่โปรแกรมที่เราตั้งด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดู บอร์ดหน้า control ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ผมแจ้งไปตรง volume ตรงนี้เราปิดนะครับ ไม่ให้มันลูกค้าปิดบิดได้นะครับ เอากาวร้อนเอาอะไรหยอดเข้าไปนะครับ เมื่อกี้ที่ผมเลือกไว้ก็คือโหมด อบ ผ้าฝ้ายเนื้อหนาพิเศษนะครับ เราจะเลือกฟังก์ชันตัวนี้นะครับ แล้วก็ ให้มันล็อกอยู่ที่ฟังก์ชันตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็หยอดเหรียญแล้วก็ เวลามันจะควบคุมจากกล่องนะครับ ตัว LED ที่เมื่อกี้ผมต่อ LDR คือหลอดตัวนี้นะครับ หลอดตัวล่างสุดนี้นะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้คือปุ่ม Start Power นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กให้ดูแล้วก็มาดูกล่องนะครับ ว่ามันความสามารถในการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่าผมจะถ่ายไว้ดูบางที มีลูกค้าถามมาเยอะนะครับ หรือว่ามีเพื่อนช่างที่ถามมานะครับ อันนี้ตั้งเป็น 40 บาท 40 นาทีนะครับ โอ้ พอดีวันนี้ทำคนเดียวจะยากนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค 40 บาท 40 นาทีนะครับ 10 บาท 40 โอเค 40 บาทปุ๊บ อ่ะ ตัวนี้ปกติแล้วมันจะใช้เวลาอยู่ 3 ชั่วโมงกว่านะครับ มันเป็นเนื้อผ้าอบผ้าหนาพิเศษนะครับ แต่ว่าเราใช้กล่องในการควบคุมเวลานะครับ อันนี้ออนปุ๊บเวลามันจะนับถอยหลังนะครับ ตัวนี้ รอสักครู่นะครับ อ่ะ มันจะเริ่มจาก 39 นาทีนะครับ ก็คือ 40 นาทีแหละนะครับ อันนี้คือวินะครับ มันจะนับลอยลงมาเรื่อยๆนะครับ กล่องสังเกตดูดีๆ 7 segment ไฟตัวนี้เป็น 4 หลักไม่ใช่ 2 หลักนะครับ 2 หลักจะใช้กับเครื่องอบผ้าไม่ได้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของมันนะครับ อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ ถ้าเราเปิดฝามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เปิดฝาครับปุ๊บ อ่ะเครื่องมันจะหยุดการทำงานนะครับขึ้นมันจะฟ้องว่า ตอนนี้เปิดฝาอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าปิดฝามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะมันจะออนให้อัตโนมัติกล่องจะเป็นตัวสั่งให้นะครับทำงานอัตโนมัตินะครับ อ่ะถ้าไฟดับนะครับ กรณีไฟดับ ต้องหยอดเหรียญเพิ่มไหมไม่ต้องหยอดนะครับอ่ะถอดปลั๊กให้ดูหน่อยครับ อ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าไฟดับอ่ะไฟมาละไฟมาปุ๊บ รอสักครู่มันจะเริ่มจากเมื่อกี้นะครับ เริ่มจากตัวเมื่อกี้เลย มันรอมันประมวลผลแป๊บหนึ่ง โอเค มันจะเริ่มนะครับ มันจะเริ่มจากเมื่อกี้ โดยที่เราไม่ต้องหยอดเหรียญ เมื่อกี้ 39 นาที มันก็ 39 นาทีนะครับ ไอตัวปุ่มตัวนี้เวลาที่มันมีปัญหาหรือว่าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ย เขาเอาผ้าออกไปก่อนแล้วปิดฝาแล้วไม่มีผ้านะครับ แล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะทำให้เราเปลืองไฟใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรสักอย่าง ตรงนี้มันกดอะไรไม่ได้แล้วนะครับ มากดที่ปุ่มแดงอย่างเดียว ค้างไว้ 7 วิ มันจะสั่งปิดกล่องนะครับ ปิดกล่องแล้วมันจะขึ้นเป็น 40 นาทีนะครับ ก็อันนี้คือการติดตั้งกล่อง One Tech นะครับ กับเครื่องอบผ้า Beko นะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาในการติดตั้งก็ทักสอบถามได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ ช่างเทคนิคเชียงรายครับ สวัสดีครับ